สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หกเดือนสี่เดือนเมษายนเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับวันที่ห้าหุ้นฮั่งเส็งปิดไปเนาะสำหรับผลของวันที่สี่จ้าวันที่สี่เดือนสี่วันที่สี่เดือนสี่แนวทางฮั่งเส็งของแอดจอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าอันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ารอบเช้าอยู่ที่สองกับเก้าผลของรอบเช้าออกแปดศูนย์สามหนึ่งห้าสำหรับรอบบ่ายแปดกับสี่วิ่งรูดผลออกสี่ห้าเก้าห้าเก้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายนี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่หกเดือนสี่กันเลยเนาะจ้าสำหรับหุ้นฮั่งเส็งนี่อ่าบอกตรงๆนะจ๊ะเนาะพี่พี่จะโอ้โหจับทางยากเหลือเกินเนาะจ้าอ่าสำหรับฮั่งเส็งนี่เวลาออกผลเมื่อก่อนเนาะแต่ก่อนนี่ออกผลเวลาสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงตรงเนาะเจ้าสิบเอ็ดโมงนี่คือผลออกแต่พออยู่ต่อมานี่ออกสิบเอ็ดโมงหกนาทีเนาะจ้ะสิบเอ็ดโมงหกนาทีนี่สิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีนี่คือค้างไว้บ่ดีดเนาะหูซึกว่าแนวทางฮั่งเส็งนี่ออกแบบกวนกวนมากเนาะจ้ะอาจสิจับทางยากไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าเขาออกผลบ่ตรงเวลาเนาะจ้ะเท่าที่แอดจอยคำนวณมาแนวทางถูกๆแนวทางนี่มีฮั่งเส็งนี่ถือว่าจับทางได้แบบยากสุดๆอ่าอย่างวันที่สี่วันที่สี่กับวันที่สามนี่แนวทางฮั่งเส็งนี่ออกสิบเอ็ดโมงตรงเนาะจ้ะสิบเอ็ดโมงตรงนี่คือมาสูตรเดิมของแอดจอยอ่ะถ้าผลออกสิบเอ็ดโมงตรงมาสูตรเดิมเพราะฉะนั้นสูตรนี้เมื่อนี้แอดจอยสิให้สูตรเดิมเนาะจ้ะแต่ก่อนสิไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะกะรับชมไว้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะถ้าแนวทางเขาดีถ้าแนวทางเขาจังคอยมาติดตามเนาะอันนี้ก็ให้รับชมไว้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าฮั่งเส็งช่วงนี้รู้สึกว่าจับทางยากไปนิดนึงเนาะจ้ะออกผลกับบ่ค่อยตรงเวลาเนาะอ่าสำหรับฮั่งเส็งวันที่หกถ้าออกเวลาสิบเอ็ดโมงตรงนี่เข้ามาสู่เดิมเพราะฉะนั้นวันที่หกมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับหกรอบเช้าจ้ะเจ็ดกับหกวิ่งรูดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีเจ็ดศูนย์ ออกได้แบบอื้อหือกวนกวนมากสำหรับฮั่งเส็งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เดี๋ยวออกผลเวลาสิบเอ็ดโมงหกนาทีเดี๋ยวออกผลเวลาสิบเอ็ดโมงตรง เจ็ดห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ดโมงตรงนี่ก็คือสิบเอ็ดโมงหกนาทีนี่คือบ่ตรงเนาะบ่ถึงหกนาทีเนาะจากก็คือแบบ อ่าสิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีนี่คือเขารอบ ผลออกกับบดีเนาะคือคือปล่อยค้างไว้เลยเนาะจ้ะ ปล่อยค้างไว้รออีก ห้านาทีถึงสิบเอ็ดโมงหกนาทีจัง ค่อยสรุปผลเนาะโอ้โหสุดๆถือว่าเป็นแนวทางที่ จับทางได้ยาก เท่าที่แอดจอยคำนวณแนวทางถูกๆแนวทางมาเนาะจ้ะ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับหนึ่ง เด่นสองวิ่งรูดสองมือนี่สองสาม จับคู่มีสองสามสองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่าย เน้นอยู่ที่หนึ่งสี่กับหนึ่งสาม ถ้าออกผลเวลาสิบเอ็ดโมงตรงต้องเจอกับสูตรเดิม สองแปด สองห้า หกแปด หกหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดห้า นี่คือฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่หกเดือนสี่ มือนี่กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจะสำหรับหุ้นฮั่งเส็งรอบ อ่าวันที่ห้านี่ปิดไปเนาะวันที่หกมือนี่ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจะว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังเนาะจ้ะอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะถ้ามักจะชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า